สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราผู้มีใจรักวอลเลย์บอลที่ช่องอ.นอกรั้ว Volleyball ช่องของเราจะค้นหาช้างเผือกจากยุวชน เยาวชนนำมาให้แฟนคลับได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อถึงคราวคัดตัวทีมชาติยุวชน เยาวชน เราก็จะได้รู้จักกันแล้ว เช่นน้องเป็นคนจังหวัดอะไร เรียนอยู่ที่ไหน เล่นตำแหน่งอะไร ผลงานเป็นอย่างไร และที่สำคัญ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร รางวัลหัวเสายอดเยี่ยมจากการแข่งขันสโมสรอะคาเดมี่ลีกที่ผ่านมา น้องใบเตย นางสาวณัฐชยา ทาแฮ น้องใบเตยเกิดวันที่ 23 เดือนเมษายน พ.ศ. 2552 อายุ 15 ปีเต็ม ส่วนสูง 179 เซนติเมตร น่าจะแตะ 180 แล้ว สาวน้อยหน้ามนจากตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น น้องใบเตยเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ถึงว่าล่ะครับ ปัจจุบันนี้น้องกำลังศึกษา ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ชุมชนป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดอะคาเดมี่ของสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค จุดเด่นของน้องใบเตยเป็นผู้เล่นที่มีทักษะและพื้นฐานดีมากๆ ตบหนักตบแรง เกมเสิร์ฟดี เทคตัวสูง ร่างกายแข็งแกร่ง ยืนระยะได้ดีมากๆ มีความนิ่ง มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ตัดสินใจเด็ดขาดลูก 50-50 น้องก็ใส่เต็มร้อยเลย กล้าเล่น น้องถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเลยครับ น้องใบเตย ดีกรีทีมชาติไทยชุด U16 ชิงแชมป์เอเชีย และมาต่อด้วย U17 ชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา ผลงานส่วนตัวถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ได้รับความชมเชยมากมายในระดับโลก และวันนี้เรามีผลงานของน้องใบเตย มาฝากด้วยไปดูกันเลยครับ
16-9 ค่ะ ณัฐชยานะคะที่เป็นคนตี หัวเสา ลงด้านหลังไปอีกค่ะ ณัฐชยา 13-6 คะแนน ผลักข้ามมาก่อนนครนนท์เอาหล่นมาที่สุพีมค่ะ หัวเสาได้ตีนี่ค่ะฉลับบล็อกลงไป โอ้คนที่ตีคือณัฐชยานะคะ โอ้โหสักลูกนี้ ฉีกลงไปเลยค่ะ สุพิมเลือกหัวเสา ซัดมายังเหนียวค่ะนครนนท์ วิสรุตาโอ้โหข้างหลังก็เก็บได้ค่ะสุพิม ณัฐยาซัดอีกทีนี่ค่ะลูดไปในบล็อกเลยค่ะ โอ้ สุดๆทั้งสองทีมาแต้มนี้ ไม่ถนัดเอาค่ะนครนนท์ให้วิสรุตาติดบล็อก ยังเก็บได้3 เมตรตีแก้มา รองทันค่ะ ณัฐยาเข้าในแล้วลงข้างหลังด้วย โอ้ นี่ตีลูกนี้ลูกแบบนี้เก่งมากเลยค่ะณัฐยา ฝั่งนี้ เซฟมาเล่นให้ได้ค่ะ โอ้โหแล้วดูค่ะเสิร์ฟที่ใส่วิสรุตา กลายเป็นได้แต้มเป็นแต้มเอสไปค่ะ23เท่ากัน ณัฐยาค่ะ ฝ่าลูกนี้ฉลับบล็อกออกไปตีของณัฐยานะคะ3 เมตรวิสรุตายังเหนียวค่ะ สุพิมพ์ให้ณัฐยาตีฉลับบล็อกลงค่ะ โอ้8-10 คะแนน
เป็นอย่างไรบ้างครับผลงานของน้องใบเตย นางสาวณัชยา ทาแฮ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องให้กับพวกเราด้วยนะครับ ช่องอ.นอกรั้ว Volleyball ทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดติดตามให้พวกเราแล้ว พวกเราก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค้าขายร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ